สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล จัง
ฮัลโหล
คุยได้เปล่า
ฮัลโหลค่ะ นี่ใครคะ
กระจัง คุยได้หรือเปล่า
ค่ะ
อยู่ไหน
นี่ใครคะ
พี่โดม
นี่ใครอะคะ
พี่โดมครับ
อ๋ออยู่บ้านค่ะว่าไงคะ
เธอถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยอ่ะ ทำไมต้องให้เฟย์ไปเปิด account มาด่าพี่ด้วยอ่ะ มาทำให้มันเป็นข่าวทำอะไร
ไม่ใช่เฟย์ทำเขาไม่ได้ทำให้เฟย์ทำอะไรเลยแล้ว อะไรหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวเลย ไม่ใช่เลยกระจังอย่าพูดตรงๆแบบตรงๆกันเถอะ ขอเถอะพูดตรงๆ มันไม่ได้มีอะไรที่จะต้องแบบ
เขาไม่ได้
โกหกกันอีกแล้วเลยอ่ะ เรื่องมันชัดเจนอยู่แล้ว พี่มีหลักฐานทุกอย่างเลยอ่ะ
เขาไม่ได้ จำไม่ได้อยากไปยุ่ง
ไม่ใช่ อันดับแรกเลยคือพี่เสียใจว่ะ
เขาไม่ได้
พี่หวังดีกับจังตลอดเลยอ่ะ
ออเดอร์
ถึงแม้เราเลิกกันก็ไม่ได้ รู้สึกแย่ ทำไม คือจังกะจะ คือเรื่องไอ้ครั้งล่าสุดเนี้ย ไอ้อันฮาเลมโดมเนี่ย คือกะจุดประสงค์คือยังไงเหรอ จะตั้งใจทำลายหน้าที่การงาน discredit พี่ ปั่นเรื่องขึ้นมา เขียนภาษาอังกฤษคอมเมนต์มาด้วยไอ้ตัวไอ้ อีก account หนึ่งเพื่อให้แฟนคลับชาวจีนได้เข้าใจ you คิดแผนใหญ่ถึงขนาดนั้นเลยเหรอจัง
เขาไม่ได้ทำ
แล้ว
เขาไม่เคยสั่งใครให้ทำเลย
ทำไมต้องให้เฟย์ทำล่ะครับ
แล้วเขาบอกทุกคนแล้วเขาบอกทุกคนแล้วว่า ให้เลิกยุ่ง เขาบอกทุกคนแล้ว
ไม่ พี่เชื่อว่าเพื่อนยูอ่ะถ้าไม่มีการคุยกัน
ทั้งผู้หญิงผู้ชายบอกทุกคนแล้วไม่ต้อง
ถ้าไม่มีการตกลงกัน เพื่อนยูก็ไม่ทำแบบนี้หรอกจัง มันก็ต้องมีการคุยกันตกลงกัน เฟย์ก็คือเพื่อนรักของยู เขาคิดการใหญ่จะทำแบบนี้กับพี่เลยเหรอ ตัวจังด้วยอ่ะ จังจะพูดจะว่าอะไรกับพี่ว่ากันต่อหน้าว่ากันส่วนตัวได้
ถ้าจริงๆเขาทำเขาก็เออขอโทษแล้วกันอืม
มันไม่ใช่ขอโทษอย่างเดียวอะสิ แต่หมายถึงว่าอยากรู้เหตุผลว่าทำไมทำกันแบบนี้อะเพราะอะไรอ่ะ บอกพี่หน่อยดิ
มันไม่มีเหตุผลอะไรอ่ะ
โกรธพี่เหรอหรือว่าอะไร
แล้วแต่จะคิดเถอะ
จะยังไงเออก็แล้วแต่เหอะ จังก็พยายามทำทุกอย่างให้จังดูแบบ สวยงามสุดอะ แต่ทำไมลับหลังจังมาเล่นบทเป็นโอ้โหเป็นตัวร้ายที่แบบ ซ่อนตัวในมุมมืดแล้วมาทำลายคนอื่นแบบนี้ล่ะครับ ทำไมต้องทำแบบนี้ ให้พี่ได้เข้าใจได้ไหม
ตอนแรกที่เขาที่อยู่พูดว่าเขาโอเคลงอินสตาแกรมที่เพื่อนเขาโอเคที่เพื่อนเขามาคอมเมนต์แบบเสียดสีเพราะว่าโอเคทุกคนคุยกันเว้ย
ไม่
ว่าทุกคนแบบโอเคโกรธอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่จัง account ฮาเลมโดมเฟย์เป็นคนทำ และไม่ใช่ account แรกที่เฟย์ทำเฟย์มีชื่ออื่นชื่อแจนหรือเจนอะไรอีกด้วย เมื่อวานพอพี่โทรไปเม้งกับ you 1 นาทีฮาเลมโดมถูกปิดทันที ความหมายว่าอะไร ถ้าเขาไม่ได้ทำและเขาไม่ได้รับสารจาก you แล้วทำไมเจนต้องปิดด้วย
เพื่อน
เพราะมันเป็นคนเดียวกันที่ทำ
อะไรคือจริง
account และ account ฟ้าเฟย์เปลี่ยนเป็น private ทันที จังอธิบาย3เรื่องนี้ยังไง อันนี้ยังไม่รวมกับหลักฐานที่พี่โดมมีอีกเป็นกระตากเลย พี่ขอแค่ความรู้สึกแบบจริงใจแบบที่เคยให้กันว่า
ไม่อธิบายยังไง ถามอะ
ทำแบบนี้ทำไม ขอตรงๆไม่ต้องถอนหายใจยื้อเวลาอะไร จริงใจและตอบมาตรงๆเลยว่าทำแบบนี้ทำไม คราวที่แฮ็กไลน์พี่โดยให้เฟย์มาละแฮ็กไลน์พี่ก็ทีหนึ่งแล้ว พี่ปล่อยไปแล้วนะ
อันนี้จังโอเคจังคุยกับเพื่อนเมื่อวานจังคุยกับเพื่อนจังเคลียร์ถามทุกคนตอนที่บอกว่าเฟยทำเขาโทรไปคุยโอเคก็เข้าใจ
และอันนี้ทำไมเฟย์ทำ
แล้วเขาก็บอกว่าโอเคให้ลบไป
บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันก็จบไปเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ขอโทษ
น้ำหกไปแล้วขอโทษด้วยละกัน มันไม่ใช่นะ เป็นน้ำโอเคนะครับ แต่นี่มันคือสิ่งที่พี่โดมทำมาทั้งชีวิต มันคือหน้าที่การงาน แล้วมันไม่ใช่เรื่องจริง ทำไมต้องบิดเบือนใส่ร้ายป้ายสีกันด้วยอย่างนั้นน่ะ แล้วหลบตัวอยู่ในมุมมืด ถ้าอย่างนั้นน่ะ พูดกันตรงๆแบบเจอหน้ากันคุยกันเลยไม่ดีหรอ มีอะไรเปิดพูดกันดิตรงๆเลย เนี่ย อย่างนี้ฉันไม่พอใจ ฉันคิดกับเธออย่างนี้ จังคิดกับพี่แบบนี้ เฟย์คิดกับพี่แบบนี้ ดีกว่าไปใช้วิธีแบบลอบกัดกันอย่างนี้มันไม่ใช่อ่ะ แล้วการที่เขียนภาษาอังกฤษไปแบบนั้นเนี่ย จุดประสงค์มันชัดเจนว่า you ต้องการจะให้คนที่เป็นชาติอื่นเข้าใจ แล้วทำไมเฟย์เป็นคนลบ account
แล้วเฟยมันก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำแต่ว่า
ของเขาได้ล่ะครับ นั่นแหละไม่ได้ตั้งใจแต่เขาทำไปแล้ว เฟย์ทำไปแล้ว แล้วทำให้พี่เสื่อมเสียชื่อเสียงไปแล้ว แล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงด้วย การ discredit คนคดีมันเป็นคดีอาญานะจัง มันไม่ใช่คดีแพ่งนะครับ เรื่องที่มันเกี่ยวกับเรื่อง you เต็มๆแบบนี้ เรื่องมันเกี่ยวเป็นเรื่องของเราแบบนี้ โดยที่มีเพื่อน you เป็นตัวการ you ไม่รู้ได้ยังไง you ถ้า you เป็นคนที่ you รู้ผิดชอบชั่วดี you ต้องรู้จักห้าม ไม่ใช่ปล่อยให้มันเลยตามเลย แล้วมาพูดแบบง่ายๆว่าแบบ
โอเคนะเอางี้นะ
ไม่ได้เป็นคน command
อยากได้เหตุผลใช่ไหม
อะไรนะครับ
โอเค
อยากรู้สิ
โอเค ก็เนี่ยเดี๋ยวจะพูดแล้ว เขาเป็นคน command ทุกคนโอเคปะเวลา มีเรื่องอะไรก็แล้วแต่เขาเป็นคน command ทุกคนเพราะว่าโอเคเพราะว่าอย่างที่บอกเขาแค้นอะไปสั่งทุกคน
ถ้าจะตอบแบบส่งเดชแบบนี้ไม่เป็นไรหรอกครับ ถ้าพี่ไม่ใช่เด็กอมมือจัง ไม่ใช่แหมใครก็รู้จัง
อืม
ขอแค่คำตอบสุดท้าย ก็ยังไม่บอกกัน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ ถ้าจังบอกว่าพูดส่งเดชว่าจังทำเองจัง command เองไม่เป็นไร you command เพราะอะไรเหตุผลอะไร you บังคับเพื่อน command เพื่อนเป็นคนบงการให้เพื่อนทำเพราะอะไร ความรู้สึก you ตอนนั้น you คิดยังไง
เพราะอะไร
you คิดในใจถึงลักษณะที่ you ทำเนี่ยเหมือนกับจะบี้ให้คนคนหนึ่งตายไปเลยอะ
อืมเพราะว่าเขาอยากทำลายชีวิตอยู่
โอเค
โอเคนะคะ
ขอบคุณที่พูดความจริงครับ
อืมช่างมันเถอะ
ทุกคนไม่มีสิทธิ์มาทำอะไรแบบนี้ทั้งนั้นครับ มันมีความผิดครับทางกฎหมายครับ ผมไม่เอาเรื่องตั้งแต่ตอนแฮ็กไลน์ผมก็บุญแล้ว ยังมาทำกับผมอย่างนี้อีก ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ